สวัสดีครับ น้องใจใจเองครับ ทำไมอ่ะ ไปไหนอะเนี่ยใครมาใครมา ใครมา ทำอะไร ใครมา ดูใคร ไม่มีนะ เล่นกันอีกแล้วหยอกอีกแล้ว กัดพี่อีกแล้ว โดนพี่ทับ พี่ทับเลย ยอมที่ไหนน่ะ ยอมซะที่ไหนล่ะ ใช่ไหม ไม่ยอมอยู่แล้วไม่ยอมอยู่แล้วไล่เลยไล่เลย ไล่เลย พี่จะหนีไปไหน พี่จะหนีไปไหน มุดเหรอ มุดเหรอ แงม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  ไปไล่มาไปไล่มา ไปเลย ไปเลย โดดโดด โดด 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 โดดโดดโดด โดด ไหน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 โดดโดด โดดโดด โดดโดด ไปดูพี่กันนู่นน่ะ ฮะ ไม่เอาไม่เอาจะโดดจะโดดอุ้มอุ้ม อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย อุ้ม อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย อุ้มล็อก อุ้มทำไม อุ้มทำไม เล่นกับพี่ดิ เห็นไหมพี่หอมเนี่ย <laughs> น่ารักจังเลย เนี่ยน่ารักจังเลยไหนดูคนสวยดูคนสวย พี่ต้นหอมคนสวย